สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่หุ่นยนต์มันจะมาเซตยอแล้วนะครับ หุ่นยนต์มันจะมาแบบ ไล่ล่าเราอะไรประมาณนั้นนะ คือมันไม่ได้มาทีละตัวสองตัวนะมันมาทีละเป็นร้อยนะครับผมไม่ได้พูดเวอร์นะทีละเป็นร้อยอะ เป็นร้อยจริงๆนะ
โอเค
นี่ไงเต็มเลย เราก็มีหน้าที่ยิงอะ โอ้โหโอ้โห ลูกกระสุนใครว่าโคตรใหญ่เลยเอ้ยเงิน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  มันตายไปแล้วแล้วก็แมปนี้ที่มันน่าสนใจที่ผมเอามาให้ดูนะครับมันมีอีกอย่างหนึ่งไว้ที่น่าสนใจ ก็คือปืนไงไม่ใช่มันมีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้นนะ ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือเนี่ยเห็นบล็อกพวกนี้ไหม นี่เราจะสร้างป้องกันมันเว้ยแต่มันป้องกันไม่ได้เยอะหรอก เอาจริงๆนะเพราะมันจะเดินมาชนจนระเบิดตู้ม กลายเป็นโกโก้คันนะ แล้วเวลาสร้างมันก็ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรด้วยประมาณ นาทีเดียวเองมั้ง รีบสร้างนะครับเราอย่าไปคิดอะไรเยอะ งั้นผมจะสร้างสูงๆเลยโอเคปะล่ะ สร้างสูงๆมาไปเลยดีกว่า เอาแบบให้ตัวเราไปอยู่ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะว่ามันจะเป็นยังไง แล้วคือแมปนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ทรัพยากรมันเยอะนะ สร้างสูงเราจะได้เปรียบ ตรงที่ได้มองเห็นนี่แหละไม่ใช่เลยหรอก คือทำคลิปทั้งทีใช่ไหมล่ะเราก็ต้องอยากจะเห็นตัวเยอะๆนะ อะไรประมาณนั้นนะ เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียว30วิแล้วน่าจะมีเวลาสร้างประมาณ2นาทีหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ น่าจะประมาณ2นาที แต่มันระเบิดผมเนี่ยประมาณวิ2วิมันก็บึ้มแล้วนะ ดูไอ้นั่นดีสร้างแบบ เอ้ยเพื่อนขอเชื่อมด้วย ใครไม่รู้แต่ขออยู่ด้วย <laughs> กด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 ไปเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้นับจำนวนบล็อกอยู่แล้ว เชื่อมกันอีกเป็นคนดีนะวะเนี่ย อ้าวจบแล้วครับ ไปอยู่กับไอ้นู่นดีกว่าบล็อกมันสีชมพูน่าจะดีกว่าเรา น่าจะดีกว่าเราเยอะเลย โอ้โหดูกระสุนนั่นดิแล้วดูตัวพวกมันดิ ยิงเลยครับ ยิงหมดไม่สนลูกใคร โอเค ไม่รู้ว่าโดนหรือไม่โดนแต่เนี่ยเดี๋ยวดูมันว่าระเบิดฐานแล้วนะโอ้โห <laughs> โคตรเยอะโอ้ยโอ้ย คนอื่นสร้างสูงกันหมดเลยนะครับเพราะผมเคยลองต่ำๆแล้วผมอยู่ได้แค่วิเดียวนะ แล้วมันก็มาระเบิดผมตายไปเลยเราต้องอยู่สูงๆแบบนี้แหละมันถึงจะแจ่มดูดิมันมาอีกแล้ว ยิงมั่วครับ มันโดนสักนัดหนึ่งวันเนี้ย ดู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 โอ้โหว่าจะยิงยังไงให้หมดวะแล้วประเด็นคือมันไม่ใช่พวกตัวกี้ๆเลยนะพวกเนี้ย มันค่อนข้างที่จะอึดมากๆเลยนะ โอเคโอ้โหดูดิดูฐานไอ้เพื่อนเราดิ โอ้โห มันกัดก่อนเหมือนปวกอะไรพวกเนี้ย เหมือนกับเกม Creeper เลย เหมือนเกม Creeper ที่เราลงไปในช่องเลยนะ ถ้าใครสนใจอยากรู้ว่าเกม Creeper เป็นไงก็ ไปหาดูในช่องเลยได้เลยนะฮะนี่โฆษณาแบบเนียนๆ ไปยิงต่อ แล้วก็ถ้าเกิดเราโดนระเบิดอ่ะมันจะทีเดียวเราจะไม่ตายหรอกแต่สองทีเราถึงจะตายอ่ะนะ มันก็จะมีหัวใจ drop อยู่ถ้าเกิดเราฆ่าพวกมันได้อะแต่หัวใจมัน drop น้อยมากเลยนะ ไม่รู้ครับไม่รู้ผมยิงโดนหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมพูดอย่างเดียวเลยนะแต่ดูฐานเพื่อนเราดิจะเละอยู่นะ โอ้โหมันยืนตรงนั้นกี่คน 4-5 คนเหรอ แล้วแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดเราตายอ่ะเราจะไม่ได้ตายเลยนะแต่มันจะเกิดใหม่ให้เรื่อยๆนะโคตรแจ่มเลย แต่ว่ามี100ชีวิตก็ไม่พอนะถ้าอยู่ข้างล่างอ่ะ มันจะมีตัวใหญ่ตัวเล็กด้วยนะ เอาเปล่าเดี๋ยวผมลงไปบวกมันเลยเปล่า เดี๋ยวผมลงไปบวกเลย อุ้ย <laughs> อุ้ยขอโทษไม่เอาไม่เอาเอ้ยดูดิดูดิ ยิงมาเลยโอ้โหดีนะยิงทัน เดี๋ยวผมลงบวกเลยเดี๋ยวไม่หนุกโอ้ยไม่หนุกไม่หนุกเพื่อนขอโทษ ผมยิงผมยิงผมยิงโอเค โอ้โหมากันอีกแล้วไปแล้วไม่น่าลงมาเลยเฮ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้โห โคตรเยอะเลย ดูดิ เฮ้ยผมเอ้ยทางขึ้นโอเค ได้อยู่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  อีก30 วิใช่ไหมมันถึงจะหมด โอเคผมปลอดภัยแล้ว ผมรู้สึกได้ถึงความปลอดภัย ไอ้พวกนี้มันเป็นตัวระเบิดปะถ้าจะไม่ผิด น่าใช่ใช่ใช่เป็นตัวระเบิดพวกเนี้ย เฮ้ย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 มันมาระเบิดอะไรแถวนี้อะ นี่ผมยิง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  ไม่ได้ขายขำนะมันยิงไม่โดนโอเค โอ้เก็บเงินเก็บเงิน ระดับกำแพงเมืองจีน ไม่ใช่อันนี้กำแพงเมืองไทย ไหนมันจะมาเยอะแค่ไหนกันเชียววะฮะ โอ้โห โคตรเยอะเลยผมยิงผมยิง เพื่อนกูก็ยิงเฮ้ยตัวระเบิด ไปแล้วจ้ากำแพงเมืองจีนช่วยพ่อด้วยโหกำแพงเมืองจีนกูแป๊บเดียว ไปแล้วไปเป็นแนวหลังแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วครับไปแล้วครับ อยู่ไม่ได้ครับเขาไม่ให้อยู่แล้วก็ไม่อยู่ครับ ผมว่าแนวหน้าตายหมดแน่ ตรงนี้ไม่มีให้เอ้ยมีบันไดให้ขึ้นโอเค โอ้ใจดีอะใครสร้างบันไดไว้เนี่ย งั้นผมจะขึ้นไปเลยแล้วกัน โอ้ยขอบใจเพื่อนเราขึ้นมาแล้ว โอ้นายเป็นคนดีมากเลยเนี่ยดูดิมันมีตัวใหญ่เห็นไหม โอ้โหปืนนายก็แรงแรงไปอ่ะเพื่อน ดูดิกำแพงเมืองจีนผม เละหมดเลย นะเราจะมารอดด้วยกันนะ เราจะมารอดไปด้วยกัน โอ้โหกำแพงผมไปหมดแล้วและไอตัวใหญ่โคตรถึก มียิงเป็นน้ำแข็งเลยนะเพื่อนเราโอ้โห ดูข้างหน้าดีพังหมดแล้ว ดีนะผมหนีมาก่อน ถ้างั้นผมจะไม่เป็นปุ๋ยแน่นอนเลย โอ้ยไอ้นี่มันก็อึดเกินอ่ะ ยิงไม่ตายอ่ะ งั้นช่วยเพื่อนไปกัน เพื่อนยิงไปเพื่อนอย่าหยุดยิงเพื่อน โอ้โห อย่างเยอะ โอ้ยปืนมันแรงว่ะพวกเราอ่ะ นี่ผมช่วยยิงตรงนี้ เรียบร้อย จะหมดยังไง เฮ้ยเดี๋ยวผมลงไปบวกเลยปะล่ะเฮ้ยผมลงไปบวกผมลงไปบวกอีกแค่นาทีเดียวเอง มาทำ challenge เอาชีวิตรอดภายใน1 นาที โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันตามผม เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน เฮ้ยไอตัวนี้ตัวปาระเบิด กดยิงปืนเฮ้ยปืนเป็นไรปืนยิงไม่ออก ยิงไม่ออกเอ้ยไปแล้ว ผมวิ่งครับผมจูครับโอ้โหแล้วมันจะตามกูคนเดียวเหรอ มันปาระเบิดใส่กระโดดจุกเป็นวงกลม อีก30 วิเองอุ้ยอ้าว โอเค challenge ไม่สำเร็จ <laughs> เฮ้ยนี่แต่เราได้เกิดใหม่เว้ย ช่างมันช่างหัว challenge มันเอาไอ้พวกนี้กันตอนนี้ เยอะจัดนะโอ้โห ล้มเลยเฮ้ย อย่าเนียนอย่าเนียนอีก15 วิเอง ไปแล้ว ไม่อยู่ด้วยแล้วโอ้โห ดูดิ ใครจะต้านมันไหววะ โอ้ย3 2 1ตายซะ เนี่ย <laughs> โอเค ก็โอเคนะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศของแมปนี้นะครับ เป็นแมปที่สนุกมากเลยนะเป็นแมปที่ผมเจอโดยบังเอิญเลยนะ ถ้าเกิดใครชอบ แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นแมปอะไรหรือเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมจะสร้างกำแพงเอาแบบเมื่อกี้ ไหนๆเราก็จะไปแล้วเดี๋ยวผมจะอยู่ด้านหน้าเอาแบบด้านหน้าเลยโอเคป่ะ เอาจริงๆแหละ แต่เราจะสร้างแบบ มั่วๆเลยเมื่อกี้เราพิธีพิถันไปหน่อย ไหนๆก็1 นาทีแล้วผมจะอยู่ด้านหน้า ผมจะปกป้องคนข้างหลังเอง อย่างน้อยที่สูงๆก็น่าจะปลอดภัยอะนะ อีก30วิเอง เฮ้ย โอเค น่าจะปลอดภัยอยู่นะ ถ้ามันไม่มาแบบตัวบึ้มๆเยอะๆแล้วก็โอเค15วิสุดท้าย แป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึง จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะสูงแล้วไม่ใช่จะเสร็จแล้ว3 2โอเคนี่ผมสูงมา เข้ามาไอ้พวก หุ่นยนต์กระป๋องแป่ง มาผมรีบนั่นแล้วก็จะไปแล้วผมจะยืนยิงแล้วผมก็จะตายอยู่ตรงนี้มา โอ้โห ผมว่าผมตายแน่เลยว่ามันมาจุ่มอยู่ตรงนี้เต็มเลย พวกมันมาบันไซของผมแล้วเอ้ยแต่มันไม่สนผม สบายแล้ว เฮ้ยมันไม่สนใจผม ไปแล้วท่านผู้ชมผมคิดว่าผมจะตาย มันไม่สนใจผมผมไปแล้ว เข้ามาเลยไอ้เวนเอ้ยเข้ามาเลยเอ้ย เข้ามา เฮ้ย โอ้ยโอ้ยรอดเฉยเอ้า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 อ้าวอ้าว